สวัสดีค่ะ วันนี้ Sleep-Lon ช่องของคุณนอนไม่หลับ ก็มีเรื่องเล่าปริศนามาเล่าให้เพื่อนๆ ได้ฟังกัน ก่อนอื่นรบกวนกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆ ที่เรานำมาฝาก และวิดีโอนี้ก็คือเรื่อง
ผีเด็กในเรือนไม้ ค่ำคืนอันเงียบงันในหมู่บ้านเล็กกลางป่าลึก มีเรือนไม้เก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านร่ำลือว่ามีเด็กตัวเล็กเดินร้องไห้อยู่หน้าบ้านทุกคืน เสียงหัวเราะปนสะอื้นดังลอดออกมาจากในเรือนร้าง ไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใครและมาจากไหน แต่ทุกคนรู้ดีว่าเขาไม่ใช่เด็กที่มีชีวิตอีกต่อไป กลางดึกมีชาวบ้านเห็นเงาเด็กวิ่งผ่านลานวัด เสียงฝีเท้าเบาแต่ชัดเจนเหมือนคนมีตัวตน เณรที่เฝ้าวัดเห็นลูกบอลกลิ้งเองบนพื้นอิฐ ความเย็นวาบพัดผ่านจนขนลุก คุณครูใหม่ที่ย้ายมาเริ่มสอนในหมู่บ้านได้ยินเสียงเด็กหัวเราะหน้าเรือน แต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับพบใคร มีเพียงตุ๊กตาเก่าตกอยู่ตรงธรณี เหมือนมีใครเอามาวางไว้ให้เห็น กลางคืนคุณครูฝันเห็นเด็กผู้ชายในเสื้อขาดเก่าเรียกชื่อเธอ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เด็กขอให้เธอช่วยก่อนที่ภาพจะดับหายไปอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้น เธอพบรอยเท้าเด็กเล็กเต็มหน้าพักครู ทั้งที่ฝนไม่ได้ตกมาหลายวัน รอยเท้าเดินวนไปมาราวกับเด็กกำลังเล่นสนุก แต่ไม่มีใครในหมู่บ้านมีลูกอายุเท่านี้ ชาวบ้านผู้เฒ่าเล่าให้ครูฟังถึงเด็กที่เคยหายตัวไปเมื่อสิบปีก่อน เขาหายไปในเรือนไม้เก่าริมป่า ค้นหากันทั้งหมู่บ้านก็ไม่พบศพ นับแต่นั้นมาทุกคืนจะได้ยินเสียงเด็กเล่นภายในเรือน ครูตัดสินใจไปที่เรือนไม้เก่าเพื่อหาความจริง บรรยากาศเย็นยะเยือกแม้แดดกำลังแรง บานประตูไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตเหมือนมีใครผลัก เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาเล็กๆจ้องมองเธออยู่ ภายในเรือนมีฝุ่นจับหนาแต่บนพื้นมีรอยเท้าเด็กใหม่ๆ ลูกบอลเก่าสีหลอกวางอยู่กลางห้อง ทันใดนั้นลูกบอลกลิ้งมาหยุดที่ปลายเท้าเธอ เหมือนมีคนส่งให้ เสียงกระซิบแผ่วดังขึ้นว่า เล่นด้วยกันไหม ครูหันซ้ายขวาแต่ไม่เห็นใคร เธอรู้เพียงหัวใจเต้นแรงจนแทบแตก ความเย็นคืบคลานไต่ขึ้นมาจากส้นเท้า เธอถอยออกจากเรือนอย่างรวดเร็ว แต่เงาเด็กกลับสะท้อนที่กระจกหน้าต่าง เหมือนเด็กกำลังมองตามเธอออกไป ดวงตาสีหม่นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า คืนนั้นเธอได้ยินเสียงเคาะประตูดังสามครั้ง เมื่อเปิดออกไปกลับพบตุ๊กตาเก่าวางอยู่ กลิ่นดินชื้นลอยแตะปลายจมูก ราวกับของที่เพิ่งถูกขุดขึ้นมา เธอพยายามถามผู้เฒ่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีต ผู้เฒ่าเล่าว่าเด็กคนนั้นถูกทิ้งให้อยู่ในเรือนคนเดียว และวันหนึ่งเรือนก็ถล่มทับ ไม่มีใครกล้าเล่าเรื่องนี้มานานแล้วเพราะกลัวผีเด็กตนนี้จะตามหลอก ครูตัดสินใจไปจุดธูปหน้าเรือนเพื่อขอขมาดวงวิญญาณ ควันธูปลอยวนผิดธรรมชาติ เสียงหัวเราะแผ่วดังมาจากหลังบ้าน เหมือนเด็กกำลังซ่อนตัวอยู่ ขณะเดินสำรวจด้านหลัง เธอพบแอ่งดินยุบเหมือนหลุมฝังศพเก่า บนดินมีรองเท้าเด็กข้างหนึ่งวางอยู่ เหมือนใครเพิ่งเอามาให้เธอเห็น ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับหัวใจจนแทบหายใจไม่ออก เด็กผีปรากฏตัวเป็นเงาจางๆตรงมุมเรือน เขามองมาด้วยสายตาวิงวอน ริมฝีปากขยับช้าๆเหมือนกำลังพูดว่า ช่วยด้วย ทันใดนั้นลมแรงพัดจนฝุ่นปลิวฟุ้ง ประตูกระแทกปังจนเธอตกใจ เงาเด็กวิ่งผ่านหน้าเธอไปเร็วมาก เหมือนต้องการให้เธอตาม เธอเดินตามเงาเข้าไปในเรือนอีกครั้ง บนพื้นมีรอยลากเหมือนเด็กพยายามหนีบางอย่าง เธอรู้สึกถึงความทุกข์ทรมานของเจ้าของรอยนั้น เสียงสะอื้นเบาลอยคลอในอากาศ เธอพบกล่องไม้อายุหลายปีซ่อนอยู่ใต้พื้นเรือน ในกล่องมีเสื้อเด็กขาดเก่ากับลูกอมละลาย กลิ่นอับอบอวนจนหน้าเวียน และทันใดนั้นเธอรู้สึกว่ามีมือเล็กๆจับแขนเธอเบาๆ เด็กผีปรากฏตรงหน้าเธอ ดวงตาเปียกน้ำตา เขาพูดช้าๆว่า หนูเหงา หนูเจ็บ หนูอยากกลับบ้าน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความปวดร้าว ครูปลอบเขาเบาๆ เธอสัญญาว่าจะหาทางให้เด็กไปสู่ที่สงบ เงาเด็กค่อยๆจางลง เหลือเพียงความเย็นที่ลอยรอบตัว เธอปรึกษาผู้เฒ่าในหมู่บ้าน ผู้เฒ่าแนะนำให้ทำพิธีส่งดวงวิญญาณ แต่ต้องทำในคืนเดือนมืดเท่านั้น เพื่อให้วิญญาณเด็กไม่หลงทาง คืนพิธีมาถึงเธอจุดเทียนและธูปที่กลางเรือน เสียงลมพัดวนรอบตัวทั้งที่เรือนปิดมิดชิด ลูกบอลเก่ากลิ้งมาอยู่ตรงหน้าเธอ เหมือนเด็กกำลังมาร่วมพิธี เงาเด็กปรากฏตัวชัดขึ้น เขานั่งกอดเข่ามองครูเงียบๆ ครูเอื้อมมือไปแตะแขนเขา แม้ไม่ถูกต้องแต่สัมผัสถึงความเย็นเศร้าได้ชัดเจน เธออ่านคำส่งดวงวิญญาณด้วยเสียงมั่นคง เด็กยกหัวขึ้นฟังอย่างสงบ ควันธูปลอยหมุนรอบตัวเขา แสงเทียนสั่นไสวเหมือนตอบรับพิธี ร่างเด็กค่อยๆโปร่งแสงขึ้น เสียงสะอื้นหยุดลงแทนที่ด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เขากระซิบว่า ขอบคุณ ก่อนที่ร่างจะลอยจางหายไป ความเงียบเข้าปกคลุมเรือนร้าง ลูกบอลเก่าหยุดนิ่งไม่ขยับอีก อากาศอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนบ้านหลังนี้หมดเศษเสี้ยวความทุกข์แล้ว เช้าวันถัดมาครูเดินกลับไปที่เรือน ความรู้สึกกดดันและหวาดกลัวหายไปหมด เธอรู้ว่าเด็กคนนั้นได้ไปสู่ที่ดีแล้ว เธอวางดอกไม้หนึ่งช่อไว้หน้าบ้านเพื่อเป็นการอำลา จากนั้นจึงเดินกลับด้วยหัวใจที่สบายขึ้นกว่าเดิมมาก
เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึง อี พี นี้ หากชอบก็กดไลค์ให้กับช่องเราด้วย แล้วในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็กดติดตามกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ